เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรามาจากโรงเรียนรัตนบุรี จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเคมีเรื่อง การเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิ คณะผู้จัดทำมีดังนี้ หนึ่ง นายจิรวัฒน์ทองศาสตร์ สอง นางสาวธาริสาโพอ่อน สาม นางสาวนิธิมาสาแก้ว ที่มาและความสำคัญ ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญเนื่องจากเป็นพืชที่เป็นอาหารหลัก และมีผลต่อความมั่นคงทางอาหารของประเทศ ชุมชนอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เกษตรกรส่วนใหญ่ทำนาปลูกข้าว แต่ปัจจุบันยังประสบปัญหาผลผลิตต่อไร่ต่ำ ต้นทุนการผลิตสูง เนื่องจากการใช้ปุ๋ยและสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดผลกระทบอื่นมากมายตามมา จากการศึกษาพบว่าไคโตซานคือสารที่สกัดได้จากองค์ประกอบของสัตว์จำพวกกุ้ง หอยปู และแมลงตลอดจนเชื้อรา และเห็ดบางชนิด ไคโตซานประกอบด้วยน้ำตาลกลูโคซามิน ซึ่งมีไนโตรเจนมาต่อเป็นสายยาว เมื่อสลายตัวจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดิน และยังสามารถจับกับไอออนต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชได้ ดังนั้นในโครงงานวิทยาศาสตร์ทางคณะผู้จัดทำจะศึกษา หนึ่ง ปริมาณสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา สอง เปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ในการเร่งการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิ วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง การศึกษาปริมาณสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา สอง ศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาในการเร่งการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิ สมมติฐาน หนึ่ง สารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา มีปริมาณแตกต่างกัน สอง สารสกัดที่ได้สารสกัดขออภัยครับ สารสกัดไคโตซานที่ได้จากกระดองปูนา มีประสิทธิภาพในการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิมากที่สุดรองลงมาคือเปลือกกุ้ง ตัวแปรที่เกี่ยวข้องแบ่งออกเป็นสองตอนครับ ตอนที่หนึ่ง ตัวแปรต้นเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ตัวแปรตามปริมาณสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ตัวแปรควบคุมปริมาณเปลือกกุ้งและกระดองปูนา และวิธีการสกัดครับ ตอนที่สอง ตัวแปรต้นสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ตัวแปรตามการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิ ตัวแปรควบคุมปริมาณสารสกัดไคโตซาน ระยะเวลาจำนวนเมล็ดข้าวหอมมะลิ นิยามศัพท์เฉพาะเป็นดังสไลด์ครับ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและสารเคมีเป็นดังสไลด์ครับ
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินการนะคะ ตอนที่ หนึ่ง เราจะศึกษาปริมาณสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาค่ะ หนึ่ง การกำจัดโปรตีนนะคะ เราจะชั่งน้ำหนักเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ใส่ลงในบีกเกอร์บีกเกอร์ละ สองร้อย กรัม จากนั้นเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สี่เปอร์เซ็นต์และนำไปต้มที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเดือดของน้ำเป็นระยะเวลา สี่ ชั่วโมง จากนั้นนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดและเข้าตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที สอง การกำจัดแร่ธาตุค่ะ เราจะทำเช่นเดียวกันกับการกำจัดโปรตีนค่ะ แต่เปลี่ยนสารละลายเป็นสารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น สี่เปอร์เซ็นต์ สาม การกำจัดหมู่อะซิติล เราก็จะทำเช่นเดียวกันค่ะ แต่เปลี่ยนสารละลายเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่สองนะคะ เราจะศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ที่มีผลในการเร่งการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิค่ะ การนำไคโตซานไปใช้ประโยชน์นะคะ หนึ่ง จะชั่งน้ำหนักสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาที่น้ำหนัก สอง แปด และ สิบ กรัม ทำสามซ้ำทั้งสองชนิดใส่ลงในบีกเกอร์อย่างละใบ สอง เมื่อชั่งน้ำหนักสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาแล้วนำมาผสมกับน้ำกลั่นจำนวน หนึ่ง ลิตร จะมีความเข้มข้น สอง แปด และ สิบ กรัมต่อลิตรค่ะ สาม นำเมล็ดข้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืนนำมาแช่สารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาที่ความเข้มข้นต่างๆ เป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมง สี่ ตัดกระดาษกรองให้มีขนาดพอดีกับกล่องเพาะเมล็ด จากนั้นใส่ลงในกล่องเพาะเมล็ด ห้า ใช้ปิเปตดูดสารละลายที่ความเข้มข้นต่างๆ จำนวน ห้า มิลลิลิตร ใส่ลงในกล่องเพาะเมล็ด หก นำเมล็ดข้าวหอมมะลิใส่ในกล่องเพาะเมล็ดกล่องละ สิบ เมล็ด เจ็ด ทำการทดลองเปรียบเทียบการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิในน้ำกลั่น โดยใช้น้ำกลั่นเป็นชุดการทดลองควบคุม แปด วางไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นระยะเวลา เก้า วัน จะทำการสังเกตและบันทึกผลทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยวัดความยาวราก ความยาวลำต้น และการหาค่าดัชนีการงอกของเมล็ดค่ะ
ผลการศึกษาค้นคว้า แผนภูมิที่ หนึ่ง เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยความยาวรากของเมล็ดข้าวหอมมะลิเป็นไปตามแผนภูมินี้ค่ะ แผนภูมิที่ สอง เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยความยาวลำต้นของเมล็ดข้าวหอมมะลิเป็นไปตามแผนภูมินี้ค่ะ แผนภูมิที่ สาม ดัชนีการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิเป็นไปตามแผนภูมินี้ค่ะ สรุปผลการทดลองจากการศึกษาปริมาณสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาพบว่าสารสกัดไคโตซานที่ได้จากกระดองปูนา มีค่าเฉลี่ยน้ำหนักมากที่สุดคือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ กรัม และในการเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดไคโตซานจากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา ในการเร่งการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิ หนึ่ง สารสกัดไคโตซานที่ได้จากกระดองปูนาความเข้มข้น สิบ กรัมต่อลิตร มีค่าเฉลี่ยความยาวรากของเมล็ดข้าวหอมมะลิมากที่สุดคือ หกจุดศูนย์สอง เซนติเมตร สอง สารสกัดไคโตซานที่ได้จากกระดองปูนา ความเข้มข้น สิบ กรัมต่อลิตร มีค่าเฉลี่ยความยาวลำต้นของเมล็ดข้าวหอมมะลิมากที่สุดคือ สิบห้าจุดสี่หก เซนติเมตร สาม สารสกัดไคโตซานที่ได้จากกระดองปูนา ความเข้มข้น สิบ กรัมต่อลิตร มีค่าเฉลี่ยดัชนีการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิมากที่สุดคือ สองจุดเก้าสี่ ค่ะ อภิปรายผลการทดลองตอนที่ หนึ่ง ศึกษาปริมาณสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา พบว่าสารสกัดไคโตซานที่ได้จากกระดองปูนา มีน้ำหนักเฉลี่ยมากที่สุดคือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ กรัม และมีค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักเท่ากับ สิบสองจุดห้าห้า ส่วนปริมาณสารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้ง มีค่าเฉลี่ยน้ำหนักเท่ากับ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม และมีค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้าหก ค่ะ ตอนที่ สอง การเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดไคโตซานจากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิ พบว่าสารสกัดไคโตซานที่ได้จากกระดองปูนา ความเข้มข้น สิบ กรัมต่อลิตร สามารถเร่งความยาวราก ความยาวลำต้น และดัชนีการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิได้ดีที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของจุฬารัตน์ชัยนันท์และสศิธรวงเรือง พบว่าผลของไคโตซานต่อการงอกและการเจริญของข้าวพันธุ์หลวงสันป่าตอง โดยแช่ข้าวก่อนนำไปเพาะในสารละลายไคโตซานความเข้มข้น แปด กรัมต่อลิตร มีอัตราการงอกสูงสุดคือ เก้าสิบสี่ จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนระดับความเข้มข้นของไคโตซานที่มีผลทำให้ความยาวรากและความยาวลำต้นสูงที่สุดคือ สิบ กรัมต่อลิตรและ สอง กรัมต่อลิตรตามลำดับค่ะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง สารสกัดไคโตซานที่ได้จากการทดลองควรนำไปศึกษากับข้าวแต่ละสายพันธุ์ สอง ควรศึกษาไคโตซานจากเปลือกสัตว์ที่หลายชนิดมากกว่านี้ สาม ในการศึกษาการเร่งการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิอาจใช้ระยะเวลาที่นานกว่านี้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สารสกัดไคโตซานที่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปูนา สอง สามารถเร่งการงอกของเมล็ดข้าวหอมมะลิได้โดยใช้สารสกัดจากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาค่ะ ของเมล็ดข้าวหอมมะลิได้โดยใช้สารสกัดจากเปลือกกุ้งและกระดองปูนาค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ